มาสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนาตยา นะครับ นี่ก็ มาดูเขา ใส่อ้อยเรา ออกมา เราขายอ้อยให้เขา
ไปยื่นรับด้วยไอ้ต่อวิ่งต่อ
เอาลำอ้อยฟาดเลย
บ้าน
<laughs>
นั่นนะข้างล่างนะ
ผมก็มองอยู่ก็ไม่เห็นนะ ว่าอยู่ก็ลำอ้อย
บอก
หาต่อก็นี่ตัดไม่ได้นะครับมีต่อ
เนี่ยใบไม้บังอยู่เนี่ย นั่นน่ะนั่นน่ะ อยู่ใบมันน่ะ
อ๋อ
เห็นไหม
เห็นเด้
ไหน
เอ้หลังเท่ากับหลังน้อยๆเนี่ย
โอ้
เอ้ยหลังเดียว
ย หาเอ้ย
กวาดต่อเหรอเอ้ยเอาลำอ้อยฟาดปุ๊บ
ของข้ามาตบเลยเนี่ย
เอา
ข้ามาตบตีเลย
เอาเถอะเอา
เดี๋ยวไม่ถึง
ว้าไม่แม่นต้องอย่าเถอะเอาไว้งี้แหละเดี๋ยวผมมาขา
เดี๋ยวรถใส่เลยเนี่ย เอาใส่เลยเนี่ย
เออใส่เลยใส่ตัวแม่เลยก็ได้ไหนพี่ดิ
เนี่ยยังไม่จอดนี่แหละ
แกจะกลับรถยากคือเก่า
อ๋อบอกไม่เอากาแฟมาให้
ก็นั่นไงกาแฟโอ้สมปองรถมาใส่ด้วยนี่นี่
ใส่กระบองเลยครับมา
เออโอ้ มาคนเดียว
ไม่รู้ว่ามีน้ำมันไหล
โอ้ยคาดมันครับมอไซค์ไม่ได้
นี่พี่น้องเอ้ยกว่าจะได้ไปขาย ดูเขาหลอกเขาสั่ง อ้อยเหลาเด้อเนี่ยไม่ใช่มา ถ่ายมัวซั่ว ที่ว่าถ่ายไปนี่มีแต่ของเจ้าของนะครับ ไม่ว่ามันอ้อยแตงโม ตัวนี้หนาวนะครับตอนนี้หนาว มา ไปดูเขาคีบแบบไหน แล้วเราก็เตรียมแสดงใส่รถ นี่ครับ นี่ ไม่ใช่ครับง่ายๆนะครับ ผมเคยครับแล้วโอ้ย ครับยากนะครับครับยาก โอ้ยนี่รุดสาดรุดเซเลยแหละ แล้วก็ไม่ให้เราจุดที่นี่โอ้โห หลายละซุ้มสางนะครับ ใน ของเรายังเหลือหลายแปลง
โอ้ พูดมานั่นนะ ยังที่ผมว่าเป็นหมารัก ไม่ถอยลูกผมมันเป็นหมารัก
แล้วคำแรกของเราอ้อยของเราคำแรก โอเคสวัสดีครับสวัสดีครับ